สัมภาษณ์เลย
สัมภาษณ์มา
สัมภาษณ์นะคะ วันนี้ขอสัมภาษณ์ส.ท.นายนะคะ
จ้า ครับ
ทำไมอ่ะมันของเรามันถึงได้เงา ใบแผ่ ต้นลำต้นใหญ่ขนาดนี้ใช้อะไรมาคะ
ครับนี่แหละครับก็อันนี้มันปลูกเมื่อวันที่27ธันวาครับนี่มัน 27ยังไม่ถึง2
อ๋อได้กี่เดือนคะ
เดือนก็ประมาณเดือน
โอ้ทำไมมันงามผิดปกติ
เท่าไหร่วันนี้ที่ 22เนาะ
คือไง แท้
เออ
ครับอันนี้21 ครับก็นั่นแหละครับก็ประมาณเดือนกว่าครับก็ใช้ตัวนี้แหละครับ
อืม
My Super Plant นี่แหละครับฉีด อันนี้เป็นรอบที่2ก็ห่างกันประมาณ10 วัน เพราะว่าตามที่ผมพูดก็คือ การฉีดในช่วงแล้งถ้าเราฉีดได้ในภายใน10 วันหรืออาทิตย์หนึ่งก็จะดีเพราะว่ามันไม่มีฝนนะครับ
อ่า
ครับแล้วการที่ตอนนี้ดินที่ว่าดินแห้งนี่ก็ตอนนี้มันที่ต้นมันจะอวบนี่มันเก็บไออาหารไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่า
อ๋อ
รอว่าฝนตกมามันก็ตัวนี้แหละจะทำให้ต้นนี้ ขึ้นไวครับ
ทะลุขึ้นเลย
อ๋อ
นั่นแหละพอเราฉีดมันก็จะสะสมอยู่นี่ครับตามที่เราเห็นนะครับที่ประมาณมันเดือนกว่าๆนะครับ
ค่ะตรงนี้คือว่าตอนนี้แม่เบนไม่เข้าใจเพราะแม่เบนไม่เคยปลูกมันเนาะ
ครับผม
อยากทราบว่าทำไมอ่ะ ร้อนอากาศร้อนปานนี้ทำไมมันไม่เหี่ยว
นั่นแหละครับ
ทำไมแม่ไม่อะไรเพราะปกติต้นไม้ถ้าร้อนมันเหี่ยวใช่ไหมล่ะมันเจอแดด
ใช่ใช่ครับใช่
อันนี้ มันเป็นเพราะอะไรเพราะ
เพ
สินค้าเราเหรอ
ราะสินค้าของเราครับเพราะสินค้าเรามันจะเป็นเกี่ยวกับอาหารมันจะมีทั้ง14ชนิดนะครับอยู่
มี
อ่า
ในขวดเดียวแล้วก็รวมกับ ออกซิเจนภายนอกก็เป็น17อย่างนะครับ17ชนิดอยู่ในขวดเดียวแล้วพอเราฉีดไป
ค่ะ
มันจะทนทานกับแดดนะครับนี่เห็นไหมครับ
โอ้สุดยอดค่ะสุดยอด
ใบมันจะเงานะครับ
อืม
ถ้า
ใบเขียวเงาเลยเป็นดำไปเลยอ่ะ
ใบเขียวเงาเนี่ยยอดจะดำเลยเราเกษตรกรเราจะสังเกตได้ว่าถ้ายอดมันดำขนาดนี้แล้วครับใบมันจะเขียวแล้วมันจะขึ้นเงาเนี่ยครับ
จ้า
มันสามารถที่จะปรับสภาพกับความร้อนได้อย่างดีเลยครับ
อืม
เราก็ต้องใช้ซุปไมซูเปอร์นะครับไมซูเปอร์แพลนนี่แหละครับใช้ฉีดนะครับ
จ้ะ
สุดยอดครับ
ตรงนี้ถามว่าสทเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับ ปุ๋ยเอ้ยไม่ไมซูเปอร์แพนตัวนี้อาหารเสริมทางใบตัวนี้
ได้อย่างไร
มากี่ปีแล้ว
ครับนี่เข้าปีที่2ครับนี่ตอนนี้ก็ทำเข้าปีที่2นะครับผมก็ปลูกมันสำปะหลังนะครับก็
อืม
มันที่ยังไม่ถอนก็ตอนนี้อยู่ที่17ไร่นะครับแล้วก็ตัวที่ปลูกใหม่ในนานี่ไอตัวนี้ปลูกหลังนะครับประมาณเดือนกว่า
ค่ะ
ไอตัวที่2 เดือนก็เคยถ่ายรูปให้ดูนะไหมเนาะใช่ไหมครับตัวนั้นก็สูงแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ค่ะใช่ อืม
ก็ได้มาดูแล้วก็จะให้ดูว่า มัน2 เดือนกับมันเดือนหนึ่งครับระยะการที่เราใช้ก็
โอเค โอเคค่ะ
ใช้ตัวนี้แหละครับ My Super Plant นี่แหละครับของบริษัท
ใช่ สุด
PSK 2005เรานะครับ
สุดยอดใช่ไหมคะ
ครับ
เราดูแลต้นมันเขาตั้งแต่แช่ท่อนมันเลยใช่ไหมคะที่ได้สวยงามขนาดนี้
ครับครับ ใช่ครับ
โอเคแล้วสมมุติว่ามีปัญหาเหมือนที่สทลงไปแล้วอ่ะที่มันเกิดใบหยิกใบงอแล้วก็เกิดใบด่างอย่างเงี้ยสทมีประสบการณ์ในการแก้ไขปัญหาตัวนี้อย่างไรคะ
ครับ ครับตัวนี้นะครับผม ในสวนตรงนี้นะครับ จะเป็นมันที่ใบหยิกทั้งหมด
ค่ะ
แล้วผมไม่เคยรู้ว่าฉีดพอฉีดซุปเปอร์ไมเพนไป2 รอบนะครับ ไอตัวที่แต่ก่อนมันก็จะหยิกแบบนี้ครับ มันจะกลายสภาพนี่ครับ
ค่ะ อ๋อ มันจะกลายเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอ้มันต่างกันเลยนะ
ครับนั่นขึ้นมันต่างกันเนี่ยไอ้นี่ตัวนี้มันเริ่มนะครับนี่มันเริ่มแล้วครับ
อ๋อสุดยอด มันเริ่มดีขึ้น
มันเริ่มดีขึ้นนะครับ นี่ดูครับนี่
อ๋อ
ต่างมากเลยอ่ะ
นี่นั่นแหละ
มันก็จะหายเป็นแบบนี้เนาะ
คลายออก
ใช่ มันก็จะหายเป็นแบบนี้
นั่นแหละก็เลยว่า
อืม
ที่ทุกคนพูดว่า ใบหยิกใบไอ้ต้นที่หยิกแล้วจะไม่เอามาปลูกนะครับ ผมก็เลยใช้ทดสอบเองใช่ก็เลยลอง
ลองดูใช่ไหมคะ ทดสอบด้วยตัวเอง
เราใช้ตัวนี้ฉีดดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงครับ อาจารย์ก็ดูตัวนี้ว่า ตัวนี้นะครับ ในสวนของผมปลูกวันพร้อมวันเดียวกันครับ
นอนดึงภาพมาจากโน้นเลยของเขาต่างเรามากเลยใช่
ท่านอาจารย์หนึ่งได้ไหมครับ ดูดิครับ
ของเรา
ไหมคะ
ของเราเขียวมากเลยของเขา
อันนี้เราปลูกก่อนครับนี่
อ๋อ
สีจะอ่อนกว่า
ดู
แล้ว
แต่นั่นแหละพร้อมกันกับแปลง
พี่สอทอได้แนะนำเขาไหมคะฝติดกันตรงนั้นได้แนะนำเขาใช้สินค้าเราไหมคะ
แนะนำแล้วแนะนำที่วันนั้นผมไปและแนะนำเกี่ยวกับ ที่เขาถ่ายลงที่จะมีรูปที่นั่งถ่ายกันวันนั้นไหม
ค่ะ
แนะนำแล้วเขาถามว่าเขาถาม แม่บ้านว่า ลุงฉีดยาอะไร ผมก็เอาไปให้เขาดูวันนั้น
อืม
ค่ะ
เขาก็สนใจดูเขาก็เลยบอกว่า ลุงคงไม่ต้องแนะนำเนาะเพราะว่าเราปลูกด้วยติดกัน
อืม
ปลูกติดกัน
เออ
ปลูกติดกันนะครับ
แต่ความต่างต่างกันมากเลย
เออ
ครับ
คือว่าต้นพืชมันไม่โกหกเนาะ
ใช่ใช่ครับ
มันดูออกใช่ไหมน่ะฝั่งโน้นกับฝั่งของเรา
ใช่ครับ
มันไม่โกหกเลยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพูดมากเนาะ
ครับนั่นแหละครับ ใช่ครับ
ให้เขาดู เราทำให้เขาดูก่อน เขาจะเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่ผลผลิต
นั่นเลยครับ
ตรงนี้สะอยากทราบว่าเมื่อปีก่อนโน้น พี่สอทอเคยปลูกไหมที่ว่าต้นมันเป็นแบบนี้
ไม่ฟันทิ้งหมด
ไม่ไล่วัว
แม่
วัวมันเข้ามาหาเลย
แม่ไล่วัว
ไม่ไล่วัว
โอ้ ไล่วัวก่อนมันคงอยากกินหอมหวาน
วัวเข้ามา ครับ มันคงอย่าน้องยุ้ย
นั่นแหละแม่เบนอยากถามว่าในขณะที่เราใช้
ลวก